สวัสดีค่ะ มาดามฝรั่งขี้นก สิพามาเบิ่งดอกไม้งามๆเนาะค่ะเนาะ ดอกดาวเรือง ดาวเรืองน้อย ต้นบักแตง เบี้ยบักแตง ต้นละ2 ยู 40ก็เป็นต้นละ70 80ประมาณต้นละ90กว่าบาท เบี้ยมัน ฝั่งนี้14 ยูโร มีฮอดบักเขือเทศเนาะค่ะ เบิ่งดู เขือเทศกำลังออกหน่วย จักว่าต้นจักบาท ต้นละ5 ยู ต้นละ6 ยู มีฮอดบักพริกแหล่ บักพริกแหล่ อุ๊ย บักพริกแหล่เนาะค่ะเนาะ บักพริกแหล่ โอ้ ดอกอันนี้ก็งาม มันคือดอกอิหยังเนาะบ้านเราเนาะ คิดบ่ออก บ้านเรามันจะมีแบบดอกน้อยๆ อุ่ม เป็นอุ่มใหญ่ๆหลายๆสี อันนี้ก็มีหลายสีคือกัน มีสีขาว สีม่วง สีบานเย็น สวย โอ้ อันนี้ก็แพงโพดโพ ส่ำ14 ยูโรโลดอันนี้ อันนี้6อัน5 ยูโร คันเราไปดูแลดีๆมันก็อาจจะงามเดะอันนี้ อันนี้ก็สวย ต้นแนวนี้ก็เป็นดอกจั่งซี้ เอ้า เป็นตาเบิ่งแท้ล่ะ บ่เคยรู้ว่าดอกมันเป็นแนวนี้ เอ้า มันมีหลายสีอยู่ตั่ว สีชมพูอ่อนๆก็มี อุ๊ย ดอกอันนี้ก็งาม อิหยังล่ะ จักบาทล่ะจั่งซี้ มีราคาติด งามซั้น อันข้างในก็งาม อุ๊ย อันนี้ก็งาม บ่รู้มันอันจักบาท มันคือดอกอิหยังน้อบ้านเราเนาะนี่เนาะ คิดบ่ออกจั่งซี้มันเป็นแนว อุ๊ย อันนี้4อัน10 ยู ก็ส่ำอันละ2.50ดอกไม้นี่มีหลายแรงหลายแบบคัก อันนี้ก็งาม อันนี้ขายจั่งใดล่ะนี่ คือบ่ติดราคาบอก โอ๊ะ หาแต่ว่าอยากได้ นี่อยากได้อันนี้ ดอกสีขาวๆจั่งซี้ก็งามดี เป็นอุ่มเป็นอุ่ม อุ๊ย อันนี้ก็เป็นตาเบิ่งตั่วล่ะนี่ คือหญ้าบ้านเราแท้ล่ะหวา แต่ว่ามันหั้นต้นใหญ่กว่าเนาะ อันนี้
Selvä siinä maksamassa.
อันนี้มีสีจืด สีแดง สีจืดๆ สีแดง พะนะว่าสี่อัน10แนวนี่ โอ๊ย อยากได้ โอ๊ย อันนี้15ยูคือแพงแท้ล่ะอันนี้ อุ๊ย แต่ว่ามันงาม มีสอง สามสี โอ้ งามแท้อันนี้ นี่ดอกดาวเรืองบ้านเรา ดาวเรืองบ้านเรา อันต้นหนึ่งสิสี่อัน10 โอ๊ะ เป็นตาเอาอยู่ เราต้องรอสายเปย์มานำเราเดะ สายเปย์ไปเฮ็ดงาน อุ๊ย อันนี้ก็เป็นตาเบิ่ง อุ๊ย ดอกใหญ่ อุ๊ย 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 พู้นน่ะ มื้อนั้นมาคือบ่มีดอกใหญ่ใหญ่จั่งซี้ มื้อนั้นมาซื้อ มื้อนี้มันคือมีหลายคักแท้ ดอกกุหลาบหินค่ะ อันนี้ดอกกุหลาบหินเนาะค่ะเนาะ กุหลาบหิน นี่เป็นสีที่มาดามชอบมากค่ะ สีนี้เลย ใช่เลย
Ja ruuhkaa se on.
เต็มไปเบิด อันจั่งซี้ก็แม่นนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นสี สีจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เนี่ย ลองดู สีเขียว ดู
Loppuvuonna.
โอ้ย อันนี้ก็จะมันงาม งาม เฮ็ดกระถางงามพร้อม ถางซื้อกับสีดอกค่ะ สวยงาม เดี๋ยวจะพาเบิ่งแนวกินได้ เบี้ยบักอึบักแตง เบี้ยมะอึและเบี้ยมะแตง ต้นบักพริกก็กำลังออกดอก มะเขือเทศออกดอก หกอันหาย ดอกดาวเรืองกำลังงาม มื้อนั้นก็ซื้อไปอันจั่งซี้ล่ะ มันก็คือบ่ออกดอกหลายบัดนี้ มื้อนี้มันคือสิเป็นทรงสิหลายหลาย <laughs> ยามเรามาซื้อมันคือบ่มีอันงามงาม หลายกว่าดอกดาวเรือง ฝั่งนี้ก็หลาย มื้อนั้นซื้อไปแบบนี้ล่ะ ดาวเรือง งามเนาะค่ะเนาะ ดูแล้วก็เพลิดเพลิน บ๊ายบายจ้ะ จ้า ต่อเนาะ หลังจากที่สายเป๋นำไปหาอยู่ร้านดอกไม้ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อาการเป็นอยากได้ดอกไม้หลายๆ ดอกไม้ มากหลาย อันนี้มันคือแมงกะเบี้ยเนาะ สีนี่ สีขาวก็งามอยู่ สีขาวนี่ออกหลายแฮง แล้วก็พู้นน่ะ เตรียมตัวสิออกอีกอย่างคักแน่ เป็นจีเป็นจีอยู่ หลายแฮง มากหลายดอกไม้ สีม่วงนี่สีของมาดามเด้อจ้ะ สีม่วงนี่ ดาวเรือง อันนี้เอาใส่สองต้นอยู่นำกัน ให้อยู่นำกัน กระถางบ่ค่อยมี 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 ตะบองเพชรต้นนี้ อันของเขาเจ้าน่ะ ยามอยู่นำเขานะ อยู่นำคนขายนั่น อันดอกมันสิออกมาน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ นำจั่งซี้ บัดของเฮาน่ะ 2 ปีแล้วมั้งต้นนี้ มันบ่ได้อิหยังอยู่ แดดส่องแน่เนาะ ร้อนคัก ดอกดาวเรือง ดาวเรืองเรา นี่สีแดง อันนี้ใส่สีแดงอย่างเดียว กระบองเพชรต้นนี้ต้นน้อยๆ นี่ซื้อมาสามอัน จั่งใดจั่งว่าตายไปเบิด เหลือเพิ่นนี่ผู้นี้ผู้เดียว อันนี้ก็ว่านดูดเงิน ว่านดูดเงิน ผักชีนี่โดนเพาะไว้ มันก็บ่ใหญ่จักเทื่อ จนกระทั่งอันแดดมา อาทิตย์นี้แดดมาแฮงๆ เริ่มใหญ่ขึ้น นี่ล่ะ สิได้เอาไว้ถ้าออม ออมคักๆ แล้วก็มีนางงามประจำบ้าน ผักสะแงะ สิไว้จะซุปบักเขือ สิไปหาซื้อบักเขือมาซุป หรือบ่ก็ซื้อหน่อไม้มาซุปเนาะค่ะ ของมัก ของมักของดิฉัน อันนี้ที่เฮาเบิ่งที่ว่ามันดอกน้อยๆ สีม่วงๆ น่ะ นี่ โอ้ แนมบ่เห็น นี่ ดอกน้อยๆ สวยอยู่ สิให้เบิ่งดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมันกำลังสิเป็นจีขึ้นมานี่ พ่อใหญ่ซื้อให้มื้อวันเกิด ซื้อให้มื้อวันเกิด 2 ปีก่อน พอหน้าหนาวก็ถิ่มมันไว้นอกบ้านเนาะ ถิ่มไว้นอกบ้านมันละก็ตายไปซื่อๆ นี่ล่ะ บัดนี้พอหน้าร้อนสิมาจั่งใดจั่งแตกใบออกมาล่ะว่ามีออกมาสองจุ่ม ออกมาสองจุ่ม ทนทานอีหลี ดอกไม้ บ้านเขาเจ้าก็ปลูกดอกไม้คือกัน ว่า ปลูก เขาเจ้ากำลังปลูก บ้านไผบ้านมันปลูกอยู่พุ้น ยามเช้าๆ ตื่นออกมาก็มาเบิ่งดอกไม้ มันก็รู้สึกว่า เออ จิตใจมันจะสดชื่นนะ เราก็ต้องปลูกไว้หลายๆ ให้มันอั่งไว้ เอาแค่นี้เนาะค่ะ คลิปนี้ พามาเบิ่งดอกไม้แล้ว แล้วก็สิปลูกดอกไม้ต่อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะ มีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะค่ะเนาะ มือใหม่อาจจะถ่ายวิบๆ วับๆ ลายหูลายตาแหน่ก็ให้อภัยกันเนาะค่ะเนาะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ